ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ภูมิเวสปุริสานังกตัญญูกตเวทิตาติณ บัดนี้อัตมภาพจักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในกตัญญูกตเวทิตากถาว่าด้วยธรรมอันเป็นพื้นฐานของคนดี ปรารภในโอกาสที่คณะสงฆ์คณะอุบาสกอุบาสิกาวัดพุน้อย โดยการนำของท่านเจ้าคุณ พระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพุน้อย ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3ได้จัดงานประจำปี บำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่หลวงปู่แบนจันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดพุน้อย ต้นตำรับเศรษฐีเรือทอง เป็นปีที่ 26 โดยจัดให้มีการบวชถือศีล ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม บำเพ็ญ กุศลทำบุญตักบาตร และจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นกรณีพิเศษ ดังที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันทำกิจกรรมอยู่ณกาลบัดนี้ หลวงปู่แบนจันทสโร ได้เป็นผู้บุกเบิกทำวัดผู้น้อยจากวัดที่เล็กๆให้เป็นวัดที่รุ่งเรือง ทำวัดผู้น้อยที่ห่างไกลกลายเป็นวัดที่มากด้วยผู้คนที่มาเยี่ยมเยือน และได้สร้างบุคลากรที่ทำหน้าที่งานของท่าน คือพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณ พระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพุน้อย และเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3รูปปัจจุบัน หากกล่าวถึงต้นแบบแห่งความกตัญญูและการสร้างบารมีในยุคหลังนี้ เราย่อมประจักษ์ชัดในปฏิปทาของหลวงปู่แบนจันทสโร ท่านเป็นพระเถระผู้มีเมตตาเป็นที่ตั้ง สิ่งที่หลวงปู่สอนอยู่เสมอคือการให้และการสำนึกในพระคุณ ความกตัญญูต่อครูอาจารย์ ที่วัดผู้น้อยเจริญมาได้นี้เพราะบารมีธรรมและวิชาที่ท่าน ได้ศึกษาและถ่ายทอดมา ท่านจึงตอบแทน ด้วยการทำวัดให้เป็นที่ของชาวบ้าน กตัญญูต่อแผ่นดินและสาธุชน การที่หลวงปู่แบนจันทสโรได้จัดสร้างเรือแม่ตะเคียนทองแท้จริงแล้วคือกุศโลบายธรรม ในการปลดเปลื้องความทุกข์ให้แก่ญาติโยม ท่านมองว่า ญาติโยมคือผู้มีพระคุณที่ค้ำจุนพระศาสนา ท่านจึงตอบแทนด้วยความเมตตาทุ่มเทแรงกายแรงใจสงเคราะห์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างไม่เลือกชั้นวรรณะ ท่านได้สร้างวัดพุน้อยจากวัดเล็กๆจนกลายเป็นอารามที่สง่างาม นี่คือการตอบแทนคุณพระรัตนตรัย สร้างศาสนสถาน และสร้างศาสนบุคคล ท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เรามาร่วมรำลึกถึงหลวงปู่แบนจันทสโรกันในวันนี้ ไม่เพียงแต่มาขอพรหรือขอโชคลาภ แต่เราควรจะมาร่วมกันสืบสานคุณธรรมที่ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง รู้คุณพ่อแม่ผู้เปรียบเสมือนพระในบ้าน รู้คุณครูอาจารย์ผู้ที่มอบวิชาความรู้ให้ รู้คุณผู้มีพระคุณ ใครเคยช่วยเราแม้เพียงน้ำหนึ่งแก้วก็อย่าได้ลืมเลือน เมื่อเรามีความกตัญญูเป็นที่ตั้งใจเราก็จะใสสะอาด เหมือนดังที่หลวงปู่แบนจันทสโร ท่านมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มเปี่ยมไปด้วยเมตตาตลอดเวลา เพราะใจที่กตัญญูคือใจที่ไม่เห็นแก่ตัว เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนถึงอานิสงส์แห่งความกตัญญูอาตมภาพจึงขอหยิบยกเรื่องราวของมาตุโปสกะชาดก พญาช้างยอดกตัญญู ในป่าหิมพานต์มีช้างเชือกเผือกเชือกหนึ่งชื่อว่า มาตุโปสกะ ยอมสละตำแหน่งจ่าฝูง มาเพื่อดูแลแม่ที่ตาบอดไปอาศัยอยู่ตามลำพัง เพื่อที่จะได้ดูแลแม่อย่างใกล้ชิด เพราะว่าช้างตัวอื่นนั้นมักแอบขโมยอาหารของแม่ไปกิน วันหนึ่งพญาช้างถูกนายพรานทรยศ พาตัวไปถวายแด่พระราชา พญาช้างก็ยอมให้จับแต่โดยดีไม่ต่อสู้เพราะกลัวว่าศีลของตนนั้นจะขาด เมื่อไปถึงพระราชวังพญาช้างไม่ยอมกินอาหารจนร่างกายซูบผอม พระราชาสงสัยจึงตรัสถาม พญาช้างทูลตอบว่า ข้าพเจ้าไม่อาจกินอาหารเลิศรสได้ ในขณะที่แม่ตาบอดที่รออยู่ในป่ากำลังจะอดตาย พระราชาได้ยินอย่างนั้นก็ทรงซาบซึ้งในความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ จึงสั่งให้ปล่อยพญาช้างไปหาแม่ทันที ด้วยอำนาจแห่งความกตัญญูพญาช้างก็ได้ไปดูแลแม่ นางช้างเมื่อเห็นลูกมาก็ดีใจมาก และได้อนุโมทนาแด่พระราชาว่า ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเจริญรุ่งเรืองเถิด ที่ได้ปล่อยลูกข้าพเจ้าคืนมา
พระองค์ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูเลี้ยงดูมารดาบิดาเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ แม้แต่พระราชาก็ทรงยกย่องผู้นั้น จึงนับได้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญมาก คณะสงฆ์คณะอุบาสิกา คณะอุบาสก วัดพุน้อย มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เป็นประธาน จึงชื่อได้ว่าตามรอยพระอรหันต์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น และได้ชื่อว่าสร้างยี่ห้อแห่งความเป็นคนดี ให้เป็นที่ปรากฏ ผ่านคุณธรรม คือความกตัญญูกตเวที สมดังในแห่งพระบาลีที่อัญเชิญเป็นบทอุเทศนาณเบื้องต้นว่า ภูมิเวสัปปุริสานังกตัญญูกตเวทิตา
กระเตะกระเตะกระ
แปลความว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานของคนดี มีในดังที่ได้แสดงมาด้วยประการฉะนี้